สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ๆ มื้อนี้นะคะ FC ฝากมาบอกว่า อยากเห็นยายอ๋อยหอยใหญ่ กินปลาจัดให้แล้วนะคะ คุณสยุมพร เรารับคำท้ามาแล้วเบิ่งเด้อว่าเจ๊กินแซ่บกินนัวขนาดไหน บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างมาพี่น้องมากินนำกันเลย อันดับแรกเด้อ เจ๊ สิถอดเสื้อปลาก่อนนะมามามา อุ้ยแนะนำก่อนค่ะมื้อนี้มีปลาเผา หรือปลาหยังฮื้อ ปลาอบเกลือจากร้านน้องฟ้าโต้รุ่งตลาดขอนแก่นนะคะ ราคาย่อมเยาสะอาดอร่อยจ้า น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มถั่ว นี่ค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลปลาส้มปลาส้ม หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า ยำแซลมอน กุ้งสดนะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง แซลมอน ชิ้นใหญ่ๆ กุ้ง กุ้งครับกุ้งโอ้ยน้ำลายไหลเจ๊อ๋อยน้ำลายไหล กุ้งตัวใหญ่ๆมาจ้ะมา บ่เบาหลายใหญ่ห้าง ทำการถอดเสื้อปลาเลยจ้ะพี่น้องต้องไป มา นี่ เลาะออกเลยจ้า เลาะเลยจ้า มาจ้ามา โอ้ยมึงเด้อพี่น้อง เจ๊อ๋อยบ่คักใส่มือเลยจ้า มาจ้ามามา เข้าไปในปลาแล้วนะคะอู้ยเนื้อปลาทั้งหอม หอนๆเด้อพี่น้องเบิ้งเบิ้งนึงเนื้อปลาขาวๆจ้าพะลองจ้าพะลองผักสดจ้าคุณเด้ไฮโซไฮโซคุณเด้ มีคอสนะคะ คอสนี่ไม่ธรรมดานะคะ ต้นหนึ่งก็35 บาทแล้วจ้า คอสจ้าคอสอย่างดี สลัดจ้าสลัดผักกาดหอม ผักกาดค่ะผักกาดขาวหงค่ะ ต้นหอมต้นหอม ผักชีผักชี บ้านยายอ๋อยเอิ้นหอมป้อมหอมป้อมมาจ้ะ กินกันเลย ยายอ๋อยบ่ไหวแล้ว เอาคอสนะจ๊ะคอสคอส ข้าวปุ้นจ้ะข้าวปุ้น ขนมจีนนะคะ เสนอภาษาอีสานวันละคำข้าวปุ้นข้าวปุ้น ภาษากลางพูดว่าขนมจีน ขนมจีน จ้า เอาปลานะจ๊ะปลาโอ้ยน้ำลายไหล เนื้อปลาจ้า น้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้ม โอ้เสียดายพี่น้องไม่เห็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวพี่ออยจะไปหาอันถ้วยขาวๆมาให้เด้อ หอม แซ่บ น้ำป้อม แซ่บอีหลี เนื้อปลาหวาน หวานพี่น้องหวาน พี่น้องได้หยังกินจ๊ะ แซ่บ อีกจะคำมึงกันได้จ้ะ <laughs> ผักสลัดจ้า ผักกาดขาวจ้า นี่จ้า เนื้อปลา ขอบคุณจ้า ขอบคุณ น้ำจิ้มนะจ๊ะ น้ำจิ้ม ต้นหอม หอมป้อม แซ่บ พี่น้องบ่เห็น บ่เห็นจานยายอ๋อย เอาผักลงเนาะ พี่น้องเนาะ จานยายอ๋อยอยู่นี่ เห็นไป เห็นไป เด้อบัดนี้ กุ้งนะคะ กุ้ง กุ้งจ้า สดกันเด้อพี่น้อง บ่ผิดหวัง ร้านนี้ดีเด้อพี่น้อง บักม่วง ซอยเป็นตอนให้เฮานำ อร่อยมาก อร่อยมาก มันก็ผักพี่น้อง แซ่บ <laughs> ช่วงแล้ว มาจ้า มากินยำแซลมอน ยายอ๋อยมักส้ม ยายอ๋อยตักอันนี้ก่อน เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ถืกใจละจ้ามื้อนี้ <laughs> มักแฮง แซ่บ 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 ปลา FC เราเห็นยายอ๋อยกินผักดีแล้วว่ายายพันปลา คำใหญ่ๆม้วนผักคำใหญ่ๆให้หนูแน่เด้อว่าซั่นก็เลยคิดฮอดเราเว้ยว่าโอ้ยเนาะเราก็สินอนบ่หลับ เจ๊อ๋อยก็สินอนบ่หลับก็เลยเฮ็ดให้เรานี่เด้อนี่เด้อฝากคำนี้ให้เราเด้อนี่ หอมป้อมใส่ไป คักแบบนั้น <laughs> คุณนะตอนปลานะ พี่น้อง แซ่บนะพี่น้อง ใครอยากให้ยายอ๋อยหอยใหญ่กินหยังโซ่ก็ ขอความมาเด้อจ้าเด้อยายอ๋อยเฮ็ด ฮักแฟนคลับทุกคนละจ้า เฮ็ดหยังได้ก็สิเฮ็ดนะคะ วันนี้ยายอ๋อยสิลาไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เก็บใบบักกูดมาให้ยายอ๋อยนำแน่ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ขอบพระคุณนะคะเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ก็รักทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า จุ๊บรักเด้อค่ะเด้อ ฮักหลายฮักพี่น้องนั่นน่ะ พี่น้องป้องปาย ขอบคุณค่ะ จุ๊บ